มีแต่กระบอง ต้องใส่เป็นกระบองแหละเมื่อกี้ สีทองมาแล้ว ดูนี่เป็นอะไร โชเดฟริง
ชื่อซันคุงและผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆเกมที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาทุกคนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จากเกมต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่นเกมเกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือซันคุง
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor เฮ้เราจะมาเปิดอวตารกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ รอบที่แล้วได้ดาบอาซึนะ มันเป็นเลเปียไง อยากได้ดาบอะไม่ใช่เลเปีย อีกสักเล่มหนึ่ง ก็แค่นั้นแหละ <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณเที่ยงวันพรุ่งนี้ได้แล้วมั้ง ก่อนอื่น เราต้องไปหาทำเลใหม่ละ ทำเลเก่านี่แม่งเกลือล้วนๆ จะไปที่ไหนดีวะ คิดกัน นึกภาพสิ นึกภาพตาม ไปไหนดีวะ <laughs> ไปชั้นพวกนี้ดีกว่า ไปชั้นไหนดีเนาะ อันนี้เราจะไปเปิดอะไรนะ เปิดดาบใช่ไหม เราต้องไปหาวัตถุดิบที่เหมืองแร่ นี่เลย เราไปชั้นล่าสุดเลยดีกว่า ไม่รู้ว่ามั่วแล้วตอนเนี้ย ง่วงแล้วแหละ นี่กี่โมงกี่ยามแล้ว ดูเวลาที่มุมซ้ายล่างได้ว่ากี่โมง <laughs> นี่เลย ตอนนี้น่าจะบันเทิงอยู่ นี่เราไป เปิดแถวๆนี้ดีกว่านะฮะ แถวๆนี้มีวัตถุดิบในการสร้างดาบเยอะฮะ เราก็โมโนไปเรื่อยๆ ไปที่มันไปสวยหน่อย ตรงนี้เหมือนดูดีใช้ได้เฮ้ยสวยแล้วนะ นี่แค่นี้เลย นี่มันสถานที่ลับหรือเปล่า ดูงดงามเลยขนาดนี้ ถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อยดิ แชะ มาเริ่มกันเลย ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจ skill แล้ว รู้สึกคราวที่แล้วเปิดไปแล้วรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน แล้วมันหายไปแล้วด้วยตู้นั้นอะ ตู้นี้ผมก็ มันก็สู้ตู้ก่อนหน้าไม่ได้
สายฮิวเลือด
แต่เราจะไม่สนใจฮะ เรามาอันนี้กันต่อดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจะย้ายอันเมื่อกี้ไปท้ายคลิปเหมือนเดิมแล้วกัน โอเค มากันต่อ เราชอบนอกเรื่องอย่างเงี้ย <laughs> คลิปที่แล้วก็นอกเรื่องแล้วก็ แต่ที่เราไม่เกลือไง ทีนี้ดูดิว่าจะเกลือไหม Music Start มา จงออกมา เงียบกริบอย่างนานนี่มันโหลดของอยู่ โหลดของเทพให้เราอยู่ ใจเย็นนะ นานไปแล้ว เฮ้ย ยังไงแล้วเนี่ย แปลว่ามันอาจจะให้เราหลายชิ้นไงเลยโหลดนานขนาดนี้ เงียบ เอ้ย มันนานไป นานไป นานเกินไปครับพี่ โอ้โห นี่กะให้เราสัก5เล่มเลยประมาณนี้เลยปะ โหลดนานขนาดนี้ นั่นคราวที่แล้วแม่งได้กางเกงประมาณ6ตัวได้ ดูดิครั้งนี้จะได้อะไรที่มันสร้างสรรค์กว่าอาวุธและกางเกง ฟ้ายาวๆ <laughs> ได้ปีกนี่อีกแล้ว โชเดะโอ้โห ทำไมมันฟ้ายาวๆขนาดนี้ ให้ตายเถอะ <laughs> ผ้านี้เราก็มีแล้วเปล่าวะ เอาอันที่ยังไม่มีมาให้เราบ้างได้ไหมครับผม โอ้โห ฟ้ายังไม่หยุดยั้ง สีแดงยังไม่ได้ สีทองจะหวังได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มาติดต่อกันเลยทีเดียว มาทำซากอะไรเยอะแยะเนี่ยไม่เข้าใจ ฮะ โคตรคล่อง เอามาทำไมเยอะแยะครับผม อันนี้เคยมียังวะ อันนี้น่าจะยังไม่มีนะ หงอนหงอน โอ้โห เห็นแล้วปวดกระบาลสุดๆ อะไรวะเนี่ย ฟ้ายาวๆ โหดเกิน ไม่คิดว่าเปิดตู้อวตารแล้วมันจะขนาดนี้นะเนี่ย ปกติตู้อวตารมันเปิดง่ายไหมเหรอ ออกมาสักทีครับผม มันจะอันสุดท้ายอย่างเดียวไม่ถูกต้องนะครับ โอ้โห ชาติ หนักจัดจัด นี่เรารอวัดดวงสุดท้ายเดียวใช่ไหม โอ้โห สีแดงมาแล้ววะ โชเดะ ยุ้ยไม่ออกมาบ้างเหรอ <laughs> ได้กระบองอะไรเนี่ย อ๋อ คาถาเหรอเมื่อกี้ คาถาสีเงินไม่ใช่สีทองด้วย คาถาเมื่อกี้มัน เดี๋ยวรอให้คอรู้ใส่ก็ได้ เกมนี้มันมีเวทด้วยเหรอวะ มีแต่กระบอง ต้องใส่เป็นกระบองแหละเมื่อกี้ สีทองมาแล้ว ดูนี่เป็นอะไร โชเดะ ฟริง เสื้อสีฟ้าจังนะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะเป็นรีฟาจังแล้วกันนะ ใส่ดาบอาซึนะ สีทอง2อันติด เพราะว่านี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายด้วยเปล่า โชว์เข้าไป เสื้อคิริโตะเอามา
What the fuck?
ทำส้นต้นส้นอะไรบ้าไปแล้ว ได้สีทองมา2อัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยเสื้อคิริโตะ Only for female เหรอวะ เฮ้ย อันนี้ของผู้หญิงเหรอ เสื้อคิริโตะของผู้หญิง แปลก อ้าว ไม่มีอาวุธให้เราสักเล่มเดียว คืออะไรกัน ไหนขอเปิดอีกอันดิ ไหนลองใส่ดูดิว่าเสื้ออันไหนมันจะแจ๋ว งั้นเสื้อสีเขียวให้รีฟาใส่แล้วกันนะ เอ้ยไม่ให้รีฟา โคฮารุ กุ้งเกงเงี้ย กุ้งเกงนี่ไม่มีเยอะมาก มีกี่อันแล้วเนี่ย ของเมลด้วย โอเคครับ เกลือๆกันไป ไม่ได้ดาบสักเล่มเดียวเลย มาเราเปลี่ยนแต่งตัวกันดีกว่า ไหนดูดิ มันจะมาทำบ้าอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย เมื่อกี้เราได้กางเกงอะไรมาวะ กางเกงตัวไหนวะที่ได้มา นี่ปะ กางเกงสแล็ก ไม่เห็นมันจะสวยตรงไหน อันนี้กางเกงอะไรวะ ซามูไรปะ ช่างมัน เอานี่ก่อน ลองใส่เสื้อก่อน นี่เสื้อรีฟา โอ้โห ไม่ได้เข้ากันเลย ดูปลามากๆ ไหนดูชุดคิริโตะดิ ชุดคิริโตะคุง เดี๋ยวนะ ทำไมมันแปลกๆ มาใส่กระโปรงทับได้ด้วย <laughs> เฮ้ย โคตรเข้าตรีมสุดๆ หรือว่ามันต้องใส่กางเกงตัวนี้ โอ้โหแบบ เอากางเกงขาสั้นอะไรแบบนี้ไหม โอ้แบบโคตรไม่เข้าสุดๆ ไม่เข้าธีมสุดๆ อ๋อรู้แล้ว ใส่กางเกงในดีกว่า โอ้แต่เสื้อรีฟาไม่เห็นมันจะสวยตรงไหน มันจะดูเซ็กซี่เกินไป ก็คือมันจะให้เราใส่กับ ไอ้กางเกงตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ก็คือกางเกงที่มันแถมเรามา2สี แต่มันไม่ได้มีความเข้ากันเลย ไม่ได้สวยเลย เอาใส่อะไรดีวะ เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว มันต้องใส่ดาบของคิริโตะไม่งั้นมันไม่เข้าเนี่ย แล้วก็เอาปีกออกไปด้วย <laughs> รู้สึกปีกจะเกะกะเกินไป ออกให้หมดเลย มาเราจะเป็นนักดาบดำ ไม่ค่อยเข้ากับหัวเท่าไหร่ นักดาบดำมีปีกบนหัวด้วย มันเดียวกันอ่ะดูเท่ดิ กำไรสีนี้ไม่แนว สีขาวดีกว่ามา เข้าธีมปะ มันจะไม่เข้าเพราะใส่กางเกงในอะ มันใส่อันนั้นมันไม่เท่เลย ไม่ได้มีความเท่เลยเนี่ย ใส่นี้ยังดูดีอีก <laughs> มีสีแดงๆด้วย เนี่ยเอาเป็นว่าเนี่ยเราใส่ชุดนี้แหละแนวสุดๆต่อไปของโคฮารุ ไหนๆก็ได้เสื้อรีฟามาแล้วใส่ไป เสื้อรีฟานี่ป้ามากๆโคตรมนุษย์ป้า <laughs> เมื่อกี้ได้กระทามาด้วยใช่ไหม กระทาอยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ อันนี้คืออาวุธประเภทอะไรเนี่ย กระบองนะครับอันนี้ แม่งแบบว่ามันไม่ได้เข้าตรงเข้าธีมอะไรเลยเนี่ยดูดิ อืม คือชุดรีฟามันไม่เข้ากับหัวสีเหลืองอะ <laughs> เอ้ยไม่มันไม่เข้าหัวสีดำเว้ย ก็พอดูได้พอดูได้ มารอบนี้เราจะเป็นคิริโตะคุง โอเคนะครับทุกคน อันนี้ถ้าเกิดอวตารอันไหนที่เรา ไม่ใช้อ่ะมันขายได้ด้วยนะรู้ป่ะ นี่ ขายได้ขายได้ เมื่อกี้เราได้กุงเกงกากากมาเพียบเลยขายทิ้งมาดีกว่า หมดได้ตัวตั้ง20โคตรคุ้มค่าไหนวะ อันนี้ขายไปเลย2เล่ม เพราะว่ามันเป็นกางเกงผู้ชาย ไม่ต้องเก็บไว้ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอ้ อันนี้นี่5ตัวเลยครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้5บาท อันไหนที่ กางเกงที่เราได้มาเยอะๆอยู่ไหนวะ นี่เลย ขายไปเลย ไม่ได้ใช้แน่นอน เก็บไว้ตัวหนึ่งก็ได้ อันนี้ของผู้ชาย ขายทิ้งไป แม่ง จะได้มาทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้ กางเกงเนี่ย อันนี้ All in for Meal บายบาย ขายทิ้งไป อันนี้ก็ของคิริโตะ Only for Meal อีกเช่นเคย ขายทิ้งไป เมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรวะ ทำไมอะ Accelerator ใส่อยู่ <laughs> อันนี้แน่เลย ใส่ให้คิริโตะอยู่แน่เลย โอเค ช่างมัน เนี่ย โอ้ Only for Meal เนี่ย ขายทิ้งไป อันตั้ง100อันนี้ก็100โอ้ย คุ้ม คุ้ม คิริโตะมันใส่อยู่อะ ต้อง ขายก่อน ขายอันที่มันไม่ได้ใส่ก่อน อันนี้ก็ Only for Male ขายทิ้งไป <laughs> อันนี้มี5อันอะ เอามาทำว่าอะไรเยอะแยะเนี่ย เอ้ยไม่มี5ดิ มี3อัน ขายไปอันนึง เกะกะเหลือเกิน Full body ไหนดูดิมีอวตารอะไรน่าซื้อบ้าง ตอนนี้เราขาดแคลน น่าจะเป็นกางเกงสีดำให้มันเข้ากับเสื้อตัวเมื่อกี้ เซตไหนดี อันนี้ได้ปะ อันนี้มัน ไม่น่าเข้า อันนี้ก็ไม่น่าเข้า อันนี้เป็นชุดกระโปรงจำได้ อันเนี้ย อันนี้ยิ่ง อันนี้ก็อาจจะเข้าก็ได้นะ ลองดู ลองดู เอาอันนี้ อันนี้ ไหนดูดิ ซื้อมาอัน เสียเวลาแต่งตัว อ่ะ ไปลองใส่ดู เผื่อจะเข้ากับเสื้อตัวนี้ ไหน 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 มองไม่เห็น ชุด คือเราได้ชุดคิริโตะมาแล้ว เราต้องใส่ก่อนนะ ใส่สักอาทิตย์หนึ่งให้มันดูคุ้มค่านิดนึง ไม่ได้เข้ากับอะไรเลยเนี่ย กางเกงที่มันให้มาก็ไม่ได้เข้าเลย เนี่ย ใส่แบบนี้เซ็กซี่สุดๆ ตอนนี้เราเคลียร์กับอลิสเรียบร้อย เราก็แค่ เปลี่ยนเป็นเลเพียก่อน แต่ยังไงก็เลเปียก็เจ๋งกว่าอยู่ดีอะ เราอุตส่าห์เปิดได้เลเปียมา จะไม่ใช้เลเปียก็ยังไงอยู่ โอเคครับผม คือแม่งเปิดไม่ได้ดาบเลย มันจะเรียกว่าเกลือดีไหมเนี่ย ได้เสื้อก็ไม่สมประกอบ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว เกลือไม่เกลือก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับทุกคน เอาไว้เจอกัน see you again next time สึกนะ มันก็ยังเฉยๆ เด็ก Attack พลังโจมตีจะบวก 1.5 เท่า เบาของโคฮารุอีกมั้ง ของโคฮารุมัน2เท่า แล้วบวก Attack Damage 30% กับศัตรูที่ไร้ธาตุ เลเพีย 1,000 damage โดนทุกตัว โดนฮิตเดียวด้วย อันนี้น่าจะแรงอยู่นะ เพิ่ม critical ทำให้เราติด critical ในการโจมตีครั้งถัดไป แล้วก็อะไรเนี่ย อะไรวะ จนกว่าเราจะใช้อย่างนี้เหรอเดี๋ยวแล้วก็ลด damage ด้วยเหรอ ลด damage ลง reduce next damage ลด damage ที่จะได้รับลงเหรอ ไม่ได้บอกว่าลดเท่าไหร่ มันคืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ แปลไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน Critical Rate per stack และลด damage ที่นี่ไง ลด damage ที่ได้รับมา 1% ต่อ 1 stack ได้ทั้งหมด 5 stack นั่นเอง โห มันยาวมากเลย <laughs> เอฟเฟกต์นี้มันยาวจังวะ โห นี่มัน เดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์มันเกือบ 3 บรรทัดอะ ก็เลยแปลมันงงๆไง เอฟเฟกต์มันตั้งแต่บรรทัด Ultimate Light ตรงนี้ จนถึงนี่เลย โห เอฟเฟกต์แม่งโคตรยาว ก็คือมันจะสะสมได้ 5 stack ใช่ไหม ก็ได้ Critical Rate 5% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง 5% ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็โบนัส damage Critical แรงขึ้น เมื่อ HP เราสูงกว่า 75% แล้วก็ All Stack Buff Effect ของศัตรูจะลดลง 2 ต่อ 1 Attack จะไม่ต่ำกว่า 1 อันนี้มันลดบอสชั้น 14 ได้ป่าวะ ถ้าลดได้นี่โคตรเก่งเลยนะ skill เนี้ย อันอื่นก็เฉยๆนะ อันนี้เน้นบวก Attack กับลบความแม่นยำศัตรู แล้วก็คล้ายๆของอาซึนะเมื่อกี้ข้างบนน่ะที่ลบความสามารถศัตรูลง 2 stack ถ้าลบความสามารถของบอสชั้น 14 ได้นี่โคตรเก่งอ่ะ สอง skill เมื่อกี้ แต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ อันนี้บวก attack 300 มาดื้อๆเลย แล้วก็ HP พื้น 1.5 ทุกๆ 3 วิ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฮิวโคตรโคตรอ่ะ สายฮิวเลือดนี่หว่า ถ้าตีไปสัก 30 วิก็จะเพิ่มเลือด 15%